วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ขนมบุหลันดั้นเมฆ เข้าใจว่าขนมนี้เป็น ขนมที่ได้ชื่อมาจาก เพลงบุหลันลอยเลื่อนฟ้า สมัยรัชกาลที่ 7 นะคะเพราะว่าสมัยนั้นก็มีวงดนตรี มีการละเล่นการแสดง เยอะเกี่ยวกับเพลง ตามบ้านข้าราชการต่างๆก็จะมีการชุมนุมกันทำวงเพลง ก็มีการเลี้ยงกันก็คงจะสืบมาจากนั้นแล้วก็สิ่งที่เริ่มต้นของขนมนี้มาจากไหนน่าจะมาจากขนมน้ำดอกไม้ซึ่งวิธีการทำ ใกล้เคียงกันมากเพียงแต่ว่าขนมน้ำดอกไม้ไม่มีไส้แต่ว่าขนมบุหลันดั้นเมฆเราจะมีสังขยาเป็นไส้ ก็เป็นบุหลันตัวเมฆก็คือตัวแป้งขนมที่เหมือนกับน้ำดอกไม้น้ำดอกไม้จะมีหลายๆสีอ่อนๆน่าทาน สำหรับบุหลันดั้นเมฆจะมีเป็นสีฟ้าของเมฆอย่างเดียว นะคะ ขนมนี้มีส่วนประกอบของแป้งข้าวเจ้า1ถ้วยตวงแป้งมัน2ช้อนโต๊ะเพื่อทำผสมเพื่อให้แป้งนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ มีน้ำลอยดอกมะลิ นะคะมีใบเตยมีใบตองแห้งมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะมีไข่เป็ดไข่ไก่แล้วมีน้ำดอกอัญชัน เป็นส่วนของการทำสีนะคะแล้วก็มีน้ำเชื่อม ที่จะมาทำเป็น ผสมตัวขนม นะคะ ในส่วนการทำตรงนี้ไม่ยากเราจะเริ่มด้วยการผสมแป้ง ต้มน้ำเชื่อมนะคะ เราจะต้มน้ำเชื่อมก่อนน้ำเชื่อมก็เสร็จ3/4ถ้วยน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำในจำนวนที่พอท่วมคือประมาณเท่าๆกันเพียงให้น้ำตาลละลายเท่านั้นเองนะคะ การต้มนี่ต้มพอน้ำตาลละลายไม่ต้องต้มให้ข้นนะคะ นี่เราก็มาผสมแป้งนะคะตามสัดส่วน นี่คือน้ำลอยดอกมะลิ ถ้าชอบสีเข้มข้นเราก็เติมน้ำอัญชันอีกหน่อย เราลืมแป้งมันไปเพราะตัวนี้สำคัญที่จะทำให้ขนมนุ่มนะคะ เราก็ผสมไปตอนนี้ได้เลย กำลังคนนะคะ มีน้ำดอกอัญชัน1ถ้วย น้ำเปล่า1ถ้วย นะคะแล้วก็น้ำเชื่อมเศษ3/4ถ้วย แล้วก็มีน้ำมันพืช 2-3 หยดทำไมเราถึงต้องพูดถึงน้ำมันพืชโบราณไม่มีใส่แต่เทคนิคของสมัยใหม่เนี่ย จะบอกว่าการใช้น้ำมันพืชผสมลงในแป้งทำให้แป้งนุ่ม แล้วเราก็เติมน้ำเชื่อมประมาณเศษ3/4ถ้วย อย่าเยอะนะคะถ้าเยอะแล้วแป้งจะสุกยาก ทีนี้เราจะมีการเทสว่าแป้งเนี่ยจะเข้มข้นมากไปหรือน้อยไปเราใช้วิธี อย่างนี้แปลว่าแป้งค่อนข้างไม่ข้นแต่ถ้าเกาะหนาแปลว่าแป้งข้น ต้องเติมให้ใสหน่อยนึงเพราะแป้งบางครั้งมีแป้งอ่อนแป้งแก่ นะคะเราต้องทำไปสังเกตไปด้วย จึงจะได้ขนมที่ออกมานุ่มพอดี เราก็กรองเพื่อให้กากต่างๆออกไปหมดนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นแป้งที่เราจะนึ่ง ตอนนี้เรื่องตัวเมฆจบไปละ เดี๋ยวเราทำบุหลัน เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนึ่งพร้อมๆกันเพื่อเราไม่เสียเวลา นะคะ ระหว่างที่รอเราจะนึ่งถ้วยให้ร้อนไว้ก่อนนะคะ รอที่เราจะทำ หน้าบุหลันนะคะเราก็นึ่งถ้วยให้ร้อน ตอนนี้พอน้ำเริ่มร้อนเนี่ยเราจะใบเตยใส่ไปสัก 2-3 ใบเพื่อให้น้ำที่นึ่งหอมนะคะ เราใส่ใบตองแห้งลงไปสำหรับเป็นเครื่องมือในการขยำไข่ แล้วก็มีใบเตยเพื่อเราต้องการกลิ่นสิ่งเหล่านี้มันจะมีเคล็ดลับว่าใบตองเนี่ยแปลกที่เมื่อใช้กับไข่และไข่จะไม่คาวไม่ว่าจะเป็นใบตองสดหรือใบตองแห้งนะคะใช้น้ำตาลประมาณถ้วยตวง นะคะ แล้วก็กะทิก็ประมาณถ้วยตวง ไข่ก็ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะไข่เป็ดนี่ให้ความเหนียว ให้ความเข้มข้นรสชาติจะมันกว่าไข่ไก่ แต่ว่าในทางการแพทย์บอกว่าไข่เป็ดคอเลสเตอรอลน้อยกว่าไข่ไก่ นี่เราก็ขยำ เราไม่ต้องให้ขึ้นฟูมาก เหมือนกับทำสังขยานะคะเพียงแต่ให้ทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะกรอง เพราะในน้ำตาลก็ดีในใบตองก็ดีอาจจะมีสิ่งปลอมปนที่เราไม่พึงประสงค์ ตอนนี้ถ้วยเราพร้อมได้ที่แล้วนะคะ ถ้วยตะไลเราต้องนึ่งให้ร้อนจัด เพื่อไม่ให้ขนมติด เวลาเปิดระวังไอน้ำนะคะเพราะไอน้ำจะร้อนมากกว่าน้ำร้อน หยอดลงไปเศษ3/4ของถ้วยนะคะ เนี่ยเราก็จะนึ่งประมาณสัก2 นาที เสร็จด้วยไฟที่ ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงจัด แต่ไฟห้ามอ่อนถ้าอ่อนขนมกระด้าง การทำขนมตัวนี้ให้อร่อยอยู่ที่การประมาณการของน้ำตาลกะทิ และแป้ง ให้มีส่วนสัตว์ที่พอดีกัน รสต้องไม่หวานจัด นะคะแล้วก็กะทิก็ไม่เยอะ เพราะ รากของขนมบุหลันดั้นเมฆมาจากขนมน้ำดอกไม้ซึ่งเขาทำให้คนป่วยรับทานเมื่อเรานึ่งถ้วยได้ร้อนแล้วนะคะเราก็เตรียมหยอดตัวขนม นึ่งประมาณ 2 นาทีค่ะ หรือประมาณนับ1ถึง20ประมาณนั้นประมาณเอานะคะแต่นับก็ต้องมีจังหวะถ้านับ1อย่างนี้ก็ไม่ได้มานับ1 1 2 3อะไรอย่างเงี้ยประมาณ20นะคะเราก็แอบดู ตอนนี้เราเห็นละมีขอบละก็โอเค เราต้องเทออก เทออกแล้วเราก็บรรจุสังขยาลงไปอย่างนี้ อย่าเทผิดถ้วยนะคะสีมันจะเปลี่ยนไปทันที ต้องอาศัยความไวนะคะถ้าช้าตัวขนมก็จะ สุกขึ้น เราก็จะได้ถ้วยที่หนา ได้ไส้นิดเดียว นึ่งต่อจนกว่าจะสุกค่ะประมาณสัก4 นาที อันนี้ต้องให้สุกสนิท ประมาณ4 นาที นี่คือขนมบุหลันดั้นเมฆ ที่อยู่ในถ้วยนะคะ เราก็จะเห็นทั้งเมฆ ทั้งพระจันทร์ ที่เรียกว่าบุหลันเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ นำมารับทานได้ รับทานกับเป็นขนมน้ำชาเป็นขนมหวานนะคะเป็นขนมนึ่ง ซึ่ง คนโบราณได้รังสรรค์ส่งมอบเรามานะคะ ก็ทุกท่านก็คงได้รู้จักว่าอะไรคือขนมบุหลันดั้นเมฆ ซึ่งใช้ประโยชน์จาก ดอกอัญชัน ดอกอัญชันคุณภาพทางยาก็คือโรคหัวใจ นะคะ แล้วก็รู้สึกจะมีการลดความดันนิดหน่อย การหยอดขนมที่สวยงามคือหนึ่งต้องเร็วเร็วพอกับแป้งที่จะสุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาเรายกมาเนี่ยสุกน้อยแล้วพอมาวางไว้ระหว่างหยอดถ้าเราช้ามันก็จะทำให้สุกมากขึ้นมันจะหนา นี่คือ ขนมบุหลันดั้นเมฆ นะคะ เป็นกรณีศึกษาได้ว่า ขนมส่วนนี้มีพระจันทร์ ที่ อยู่ในกลุ่มเมฆ นะคะสีสันจะฟ้อง นับว่าเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยเก่า ที่ส่งมอบกันมาน่าเสียดายขนมนี้ ไม่ได้มีผู้สืบทอดมากนักเพราะการทำต้องละเอียดประณีตใช้ความรวดเร็ว ถึงจะได้ขนมที่มีคุณภาพสูง ดังนั้นวันนี้ขอฝากขนม บุหลันดั้นเมฆให้กับคนรุ่นหลังที่ได้มีโอกาสดู ทั้งตำรานี้และ วิดีโอวิดีทัศน์ ที่ ออกมานะคะ คิดว่าเราคงจะเห็นขนมนี้ ในท้องตลาด ทำขาย ก็น่าจะ ได้กำไรพอสมควร ถ้าทำรับทานกันระหว่างที่เราจะมีงานกันเพื่อสืบสานและเผยแพร่ภูมิปัญญาคนสมัยเก่าที่รังสรรค์ขึ้นมาแล้วมันจะสูญไปก็น่าเสียดายเป็นที่ยิ่งขอฝากไว้ด้วยค่ะ